สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับวันนี้มาแบบไวๆเลยนะครับผม เป็นสูตร 2 ตัวตรงนะครับไปกับบนล่างนะครับ นอยละ 2 สูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม มาดูที่นอยพิเศษนะครับก็จะมี 3883 74 47 เด่น 3 วิ่ง 4 นะครับ นอยปกติก็จะมี 92 29 06 60 เด่น 9 วิ่ง 6 ส่วนนอย VIP นะครับก็จะมี 4664 2112 เด่น 4 วิ่ง 1 ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ